มีทัศนะส่วนตัวได้ไม่เสียหาย แต่อย่าเลยไปถึงขั้นจาบจ้วงธรรมวินัย ย้อนกลับมาสู่เรื่องการตรวจสอบทัศนะของพระเถระมหาเถระครูอาจารย์ทั้งหลาย ด้วยเกณฑ์วินิจฉัยธรรมวินัยอีกครั้งหนึ่ง สำหรับขั้นตอนแรกที่พิจารณาว่าทัศนะเหล่านั้นจะเป็นที่ยอมรับได้หรือไม่นั้น ได้พูดไปแล้ว คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่สองที่ดูว่าถ้าทัศนะนั้นไม่ถูกต้องจะเสียหายหรือเป็นความผิดหรือไม่เพียงใด ในขั้นตอนนี้ความชัดเจนในการพิจารณาปัญหาอย่างหนึ่งก็คือการแยกแยะขั้นตอนหนักเบาของการกระทำว่าแค่ไหนจะกระทบกระเทือนหรือถึงกับทำลายพระธรรมวินัย อย่างน้อยจะเห็นได้ว่าสามารถแยกเป็นสามขั้น หนึ่ง ขั้นทัศนะส่วนตัว ท่านผู้นั้นยังไม่รู้ไม่เข้าใจหรือไม่เชื่อและอาจจะแสดงทัศนะออกมา ถึงท่านจะบ่นว่าพรรณนาต่างๆมากมายว่าไม่ยอมรับไม่พอใจหรือน้อยใจต่อคำสั่งสอนในพระธรรมวินัย ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของท่าน ยังไม่เอาความเห็นส่วนตัวนั้นไปสอนว่าเป็นหลักการของพระพุทธศาสนาหรือเอาไปสับสนกับหลักฐาน จึงยังเป็นเรื่องของการที่จะชี้แจงถกเถียงทำความเข้าใจแก้ไขปรับทัศนะหรือดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งในกระบวนการของการศึกษา ส่วนหลักการกลางและหลักฐานต่างๆก็ยังคงอยู่ให้ผู้อื่นมีโอกาสรู้และศึกษากันต่อไป สอง ขั้นปฏิเสธพระศาสดาหรือปฏิเสธพระธรรมวินัย เช่นกล่าวว่าพระไตรปิฎกเป็นหลักฐานที่เชื่อถือไม่ได้หรือพยายามทำให้ผู้คนเข้าใจสับสนว่าพระไตรปิฎกบันทึกไว้ตกตกหล่นหล่นเอาเป็นมาตรฐานไม่ได้ เพราะฉะนั้นหลักการที่มีอยู่ในคัมภีร์จึงเชื่อถือไม่ได้ในวงเล็บขั้นนี้คือที่กล่าวว่าถ้าผู้ปฏิเสธเป็นพระภิกษุก็คือปฏิเสธความเป็นพระภิกษุของตน เพราะเป็นการปฏิเสธพุทธบัญญัติที่กำหนดการบวชและศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดที่ตนรักษา
ปิดวงเล็บ
สาม ขั้นปลอมปนพระธรรมวินัย คือกล่าวให้ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปเช่น เมื่อพระไตรปิฎกสอนว่าอย่างนี้กลับบอกว่าพระไตรปิฎกไม่ได้สอนอย่างนี้แต่สอนอย่างนั้นหรือนำเอาคำสอนและบัญญัติภายนอกแม้แต่ของพุทธศาสนานิกายอื่นๆเข้ามาแทรกแซงปะปนในพระธรรมวินัยหรือในพระไตรปิฎก ทำหลักการและหลักฐานให้สับสน ขั้นที่สองและสามนี้เรียกว่าเป็นการจาบจ้วงพระธรรมวินัย สำหรับขั้นที่สองนั้น เมื่อปฏิเสธพระไตรปิฎกแล้วก็อาจจะพยายามนำเอาทัศนะของตนหรือของครูอาจารย์ของตนขึ้นมาวางเป็นหลักการให้ยึดถือแทน ซึ่งนอกจากปฏิเสธพระศาสดาแล้ว ก็เป็นการยกตัวหรือยกอาจารย์ของตนขึ้นเหมือนเป็นศาสดาแทน จะเห็นว่าพระเถระและพระมหาเถระทั้งหลายที่แสดงมติทัศนะความเห็นต่างๆกันไปนั้น ก็อยู่เพียงในขั้นที่หนึ่ง ท่านไม่ได้กล่าวล่วงมาถึงขั้นที่สองและสาม เมื่อพุทธศาสนิกชนรู้หลักเกณฑ์วินิจฉัยในพระศาสนาก็รับฟังด้วยความเท่าทันและช่วยกันศึกษาต่อไป แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นตามเอกสารของวัดพระธรรมกายเป็นเหตุให้ต้องแก้ไข ก็เพราะเป็นการกระทำที่ถึงขั้นจ้วงจาบพระธรรมวินัยทั้งขั้นที่สองและขั้นที่สาม อันหนึ่ง น่าสังเกตด้วยว่าพระเถระและมหาเถระที่สำนักพระธรรมกายยกเอาทัศนะนิพพานเป็นอัตตาของท่านขึ้นมาอ้างนั้น แท้ที่จริงทางสำนักพระธรรมกายก็ไม่ได้ยอมรับนับถือหรือเห็นด้วยกับคำสอนของท่านเหล่านั้น แต่คงยกมาอ้างเพียงด้วยหาแง่ที่จะใช้ประกอบสิ่งที่ตนยึดถืออยู่เท่านั้น แม้การยกหลักฐานในพระไตรปิฎกเป็นต้นขึ้นมาอ้างก็จะเป็นทำนองเดียวกัน จึงมีการทำหลักฐานให้สับสนบ่อยครั้ง ในทางที่ถูกต้องควรจะศึกษาและอ้างอิงหลักฐานเหล่านั้นด้วยเจตนาที่มุ่งหาความจริงไม่ควรจะเอาท่านมาใช้ประโยชน์เพื่อสนองความมุ่งหมายอะไรบางอย่างของตนเอง